ซูเราะห์อัลอินชิรอห์ ซูเราะห์อัลอินชิรอห์เป็นบทบัญญัติมักกียะห์มีแปดอายะห์ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์อัลอินชิรอห์ ซูเราะห์อัลอินชิรอห์เป็นซูเราะห์มักกียะห์กล่าวถึงตำแหน่งอันมีเกียรติของท่านรอซูลุลลอฮ์และสถานะอันสูงส่งของท่านณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซูเราะห์ได้กล่าวถึงความโปรดปรานอันมากหลายของอัลลอฮ์ที่มีต่อบ่าวและรอซูลของพระองค์มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทั้งนี้ด้วยการเปิดหัวอกของท่านเพื่อการอีหม่าน ทำให้หัวใจของท่านมีรัศมี ด้วยปรัชญาและความรู้และทำให้ท่านบริสุทธิ์จากบาปต่างๆและความผิดต่างๆทั้งหมดนี้ด้วยจุดมุ่งหมายเพื่อปลอบใจแก่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากการที่ท่านต้องเผชิญกับการทำร้ายของหมู่ชนที่ชั่วช้าสารเลว เราไม่ได้เปิดอกของเจ้าแก่เจ้าดอกหรือ และเราได้ปลดเปลื้องภาระหนักของเจ้าออกจากเจ้าแล้วซึ่งเป็นภาระหนักอึ้งบนหลังของเจ้า แล้วซูเราะห์ได้กล่าวถึงการเชิดชูตำแหน่งอันสูงแก่ท่านรอซูลและยกสถานะของท่านให้สูงทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ และให้ชื่อของท่านศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อเข้าด้วยกันกับพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเราได้ยกย่องให้แก่เจ้าแล้วซึ่งการกล่าวถึงเจ้า ซูเราะห์ได้กล่าวถึงการเรียกร้องเชิญชวนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขณะที่อยู่ในนครมักกะฮ์ต้องเผชิญกับความยากลำบากและความหวาดกลัวพร้อมกับบรรดามุมินจากการกระทำของพวกปฏิเสธศรัทธาที่ไม่ยอมศรัทธาโดยแจ้งให้ท่านทราบถึงว่าการปลดเปลื้องความทุกข์ยากและชัยชนะที่จะได้รับเหนือศัตรูนั้นใกล้เข้ามาแล้ว ฉะนั้น แท้จริงหลังจากความยากลำบากก็จะมีความง่ายได้ ซูเราะห์ได้จบลงด้วยการกล่าวเตือนท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้จัดเวลาขึ้นโดยเฉพาะเพื่อการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ หลังจากเสร็จสิ้นหน้าที่ในการเผยแผ่ศาสนา ทั้งนี้เป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่ได้ประทานความโปรดปรานให้แก่ท่าน ดังนั้นเมื่อเจ้าเสร็จสิ้นจากงานหนึ่งแล้วก็จงลำบากต่อไป และยังพระเจ้าของเจ้าเท่านั้นก็จงมุ่งปรารถนาเถิด
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك
เราไม่ได้เปิดหัวอกของเจ้าแก่เจ้าดอกหรือ
ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا.
และเราได้ปลดเปลื้องภาระหนักของเจ้าออกจากเจ้าแล้วซึ่งเป็นภาระหนักอึ้งบนหลังของเจ้าและเราได้ยกย่องแก่เจ้าแล้วซึ่งการกล่าวถึงเจ้าฉะนั้นแท้จริงหลังจากความยากลำบากก็จะมีความง่ายได้ แท้จริงหลังจากความยากลำบากก็จะมีความง่าย
فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
ดังนั้นเมื่อเจ้าเสร็จสิ้นจากงานหนึ่งแล้วก็จงลำบากต่อไป และยังพระเจ้าของเจ้าเท่านั้นที่เจ้ามุ่งปรารถนา